อาเซียนคืออะไร เด็กๆรู้ไหม เด็กๆรู้ไหม อาเซียนคืออะไร สมาคมประชาชาติเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มีสิบประเทศร่วมใจ ร่วมใจกันเป็นหนึ่งเดียว อินโดนีเซียมาเลเซีย
เฮลโลสวัสดี
ฟิลิปปินส์สิงคโปร์ไทยเวียดนามลาวกัมพูชา
น้องพี่อาเซียนศึกษาเล่าเรียนอาเซียนของเรา
เมียนมาบรูไน ร่วมมือทางเศรษฐกิจ
อาเซียนนั้นหรือคือมีสิบเสาอยู่ห่างไม่เบาต่างเข้ากันได้
เพื่อความเป็นมิตรสังคมวัฒนธรรม เทคโนโลยีการบริหารเลิศล้ำ
เป้าหมายที่ตั้งรวมพลังรวมใจพัฒนายิ่งใหญ่ใส่ใจวัฒนธรรม
สิบประเทศร่วมทำร่วมใจเป็นหนึ่งเดียว
เศรษฐกิจสังคมดำรงมิเหลื่อมล้ำ สมาชิกน้อมนำทำตามเงื่อนไข สิบชาติขอกล่าว พม่า ลาว บรูไน มาเลเซีย ไทย ร่วมใจยินดี
อาเซียนคืออะไร
กัมพูชาสิงคโปร์ อินโดฟิลิปปินส์เวียดนามทั้งสิ้นยินดีร่วมมือ
เด็กๆรู้ไหม เด็กๆรู้ไหม อาเซียนคืออะไร
สัญลักษณ์อาเซียน ควรเรียนฝึกปรือข้าวสิบรวงคือยึดถือสัญญา
สมาคมประชาชาติเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มีสิบประเทศร่วมใจ ร่วมใจกันเป็นหนึ่งเดียวอินโดนีเซียมาเลเซีย
วงกลมล้อมรอบตอบได้เลยว่าเป็นหนึ่งเดียวหนาว่าปรากฏดุจ
ฟิลิปปินส์สิงคโปร์ไทยเวียดนามลาวกัมพูชา
สีแดงหาญกล้าขาวบริสุทธิ์รุ่งเรืองคือเหลืองน้ำเงินเรื่องมั่นคง
เมียนมาบรูไน ร่วมมือทางเศรษฐกิจ เพื่อความเป็นมิตรสังคมวัฒนธรรม
พวกเรามาเรียนอาเซียนดำรงเข้าใจประสงค์จงร่วมมือพลัน
เทคโนโลยีการบริหารเลิศล้ำสิบประเทศร่วมทำร่วมใจเป็นหนึ่งเดียว
ช่วยเหลือเกื้อกูลอุดหนุนช่วยกัน ปวงชนเรานั้นมั่นคงรุ่งเรือง
อินโดนีเซียมาเลเซีย ฟิลิปปินส์สิงคโปร์ ไทยเวียดนามลาวกัมพูชา เมียนมาบรูไนร่วมมือทางเศรษฐกิจ เพื่อความเป็นมิตรสังคมวัฒนธรรม เทคโนโลยีการบริหารเลิศล้ำ สิบประเทศร่วมทำร่วมใจเป็นหนึ่งเดียว